สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะตื่นตั้งแต่เช้าๆตื่นตั้งแต่เช้าๆมื้อนี้ตื่นแต่ตีสามพี่น้องเอ๋ยเดินทางออกจากสมุทรปราการมา ฮอดหน้าจุดนี้แล้วพี่น้องเอ๋ยบาวโบเก็บภาพบรรยากาศด้านหน้าของบาวโบจะเป็นเส้นทางที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะอีกหนึ่งกิโลเมตรจะเลี้ยวเข้าไปทางชัยนาทนะฮะบนถนนเส้นนี้นะถนนหมายเลขสามสิบสองตลอดระยะทางเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรจากทางแยกต่างระดับบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะ มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะฮะ แยกหลวงพ่อโอนะฮะหรือว่าแยกมโนรมจังหวัดชัยนาทนั่นเองเดี๋ยวบาโบจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งช่วงยามเช้าๆยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้องไป ตลอดเส้นทางฝนตกสุดทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบก็ถือว่าอะไรคำว่าในเขตพื้นที่ของ อ่าจังหวัดสิงห์บุรีฝนก็เริ่ม อ่าบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้มยามเช้าๆยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวัสดีทักทายนะฮะ วันที่สิบเด้อพี่น้องเอ๋ยวันที่สิบเดือนตุลาคมนะฮะปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะฮะเอา บาโบเองก็ถือว่าจะเดินทางพี่น้องเอ๋ยนะเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงที่ตัวเองได้ไปไสไปไสเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้ววันนี้บาโบจะเดินทางไปที่นะฮะจังหวัด อ่าจังหวัดน่านพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปบาวโบเด้อนะฮะฝาก อ่าทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปต่ออีกจักน้อยอีกจักหน่อยอีกจักบึดใจหนึ่งเด้อพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะกลิ่นทงหน้านะครับทงหน้าที่เขียวงามมองไปไกลๆได้ยินเสียงนกฮ้องแก๊ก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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบก็ถือว่านะฮะวันนี้นะเก็บภาพบรรยากาศช่วงยามเช้าๆมาฝากตอนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศทงไฮ่และทงหน้า สิ่งที่บาวโบมักหลายในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าอยู่บนถนนหมายเลขสามสิบสองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางของตัวเอง มาฝากตอนทุกท่าน บอกกันเลยว่างามหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นบรรยากาศของการเดินทางยามเช้าๆนะฮะกลิ่นหมอกนะฮะกลิ่นหมอก กลิ่นธรรมชาติ นี่คือเมืองไทยนี่คือเสน่ห์ของการเดินทาง ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะฮะฝั่งนี้เป็นรถที่มุ่งหน้ามาจากนะฮะสิงห์บุรีนะฮะหรือว่ามาจาก ทางแยกต่างระดับบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะผ่านพระนครศรีอยุธยาอ่างทองนะฮะ สิงห์บุรีและก็จะเข้ามาชัยนาท ท่านผู้ชมครับนะฮะช่วงย่ามเช้าๆช่วงย่ามเช้าๆของการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บอกเลยว่าสดชื่นนะฮะสดชื่นนะฮะ ตลอดเส้นทางมีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกตลอดทางการเดินทางของบาวโบโอ้โห ด้านหลังด้านหลังพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ท่านผู้ชมนะฮะเป็นรถที่มุ่งหน้าเพื่อจะไปอุทัยธานีเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะมุ่งหน้าไปทางภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะ ไปจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะฮะฝั่งด้านซ้ายมือของบาวโบจะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าไป จังหวัดนะฮะจังหวัดชัยนาทเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนหมายเลขหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะ จะผ่านไปชัยนาทนะฮะ แล้วก็ผ่านไปในเขตพื้นที่กำแพงเพชรโดยโดยโดยจะไม่ผ่านนะฮะ โดยจะผ่านจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง โอ้พี่น้องเอ๋ยฐานะดีๆนะพี่น้องนะถนนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดพี่น้องเอ๋ย ที่บาโบนับได้สิบเอ็ดเลนเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเกาะกลางก็จะเป็นนะฮะร่องน้ำนะฮะหรือว่าอ่า อนาคตอาจจะมีการสร้างนะฮะ ทางด่วนลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่มุ่งหน้าไป จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะหรือว่ามุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะของถนนหมายเลขสามสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ถนนที่เชื่อมต่อจากนะฮะทางแยกต่างระดับบางปะอินเพื่อมุ่งหน้านะฮะสู่ภาคเหนือของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อนะฮะไปทางภาคเหนือ โดยจะมาสิ้นสุดอยู่ที่นะฮะแยกหลวงพ่อโอหรือว่าแยกมะโรรมนั่นเองว้าว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เห็นย่ำไดกับบ่เบื่อบาวโบก็ได้ เห็นย่ำไดกับบ่นายถนนเมืองไทย อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนอีหลี ฝั่งนี้คือรถจะมุ่งหน้าเขาไปกรุงเทพมหานครกับว่าได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะหรือว่ามุ่งหน้าไปทางแยกต่างระดับบางปะอินส่วนฝั่งนี้เป็นรถที่มุ่งหน้ามาจากทางแยกต่างระดับบางปะอินนะฮะผ่านนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยานะฮะอ่างทองนะฮะสิงห์บุรีนะฮะจุดนี้คือเขตพื้นที่ของ จังหวัดชัยนาทพี่น้องเอ๋ย ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องท้องนานะพี่น้องเนาะทุ่งนาที่เขียวงามขจีนะฮะเมืองไทยก็ถือว่า อ่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็น อ่าพื้นที่การเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองก็โฟกัสไปที่ท้องถนนของเมืองไทยท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะเห็นยามใดกับบ่เบื่อเห็นยามใดกับบ่นายนะฮะฝากสวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะคลิปของบาวโบโซดาเสียงแค่ล่าวนะฮะผู้บ่าวราวเนาะพี่น้องเนาะนะฮะผู้บ่าวราว ผู้บ่าวลาวที่ชื่นชอบในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ว่างเว้นจากการนะฮะ อ่าเข้าไปรับชมนะฮะท่องเที่ยวกรุงเทพเมืองใหญ่เมืองศรีวิไลเมืองที่มีตึกสูงใหญ่ เข้ามาสู่นาเวียงนางานมื้อนี้จะมุ่งหน้าไป จังหวัดน่านพี่น้องเอ๋ยเนี่ยอีกมื้ออื่นบ่าวบวกกลับไปถึงจังหวัดน่านแล้วเก็บภาพบรรยากาศช่วงที่ตัวเองเดินทางฝากตอนทุกท่านพ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปของบ่าวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะนี่คือถนนหมายเลขสามสิบสองบ่าวโบอยู่ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดชัยนาทนั่นเอง นี่ระเนาะพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะขั้นออกจากบ้านกะบ่เห็นด่านแดนไกลขั้นบ่ไปหาเฮียนกะบ่ฮอนมีดอกความฮู้ บ่าวโบเองก็ถือว่านะฮะเดินทางบนเส้นทางของเมืองไทยกะหลายๆเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะที่ตัดกับถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะด้านหน้าของบ่าวโบนะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าไป จังหวัดชัยนาทนั่นเอง บอกกันเลยว่าถนนเส้นนี้นะฮะมีจุดตัดกับถนนหมายเลขหนึ่งจุดจุดนี้นะฮะ ถนนหมายเลขหนึ่งที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่พุ่นละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะฮะตัดผ่านเขตพญาไทนะฮะเขตจตุจักรและเขตบางเขนนะฮะเขตดอนเมืองและเขตสายไหมขึ้นสู่จังหวัดทางภาคเหนือเริ่มตั้งแต่จังหวัดปทุมธานี พระนครศรีอยุธยานะฮะจังหวัดสระบุรีนะฮะลพบุรีนะฮะชัยนาทนครสวรรค์แล้วออกไปทางกำแพงเพชรนะฮะโดยสีบุพานนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ตากนะฮะ บ่ผ่านจังหวัดพิษณุโลกเริ่มไปน้องนั่นแหละก็ไปจังหวัดตากแล้วก็ไป ลำปางพะเยาแล้วก็ไปจังหวัดเชียงรายพี่น้องเอ๋ยไปสิ้นสุดอยู่ที่เขตอำเภอแม่สายนะฮะระยะทางทั้งหมดนะฮะเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้วันนี้บาวโบเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางตัวเองเนาะพี่น้องเนาะมาฝากตอนทุกท่านนี่คือถนนเมืองไทยเห็นย่ามไลกับบ่เบื่อนะฮะเห็นย่ามไหนกับบ่นายท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและทักทายวันนี้เป็นเสาร์ของวัน วันอังคารพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นวันอังคารที่สิบบ่พี่น้องเอ๋ย เดือนตุลาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง ป๊าดอ่อนซ่อนอีหลีแล้วอ่อนซ่อนถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเห็นย่ามใดก็บอกให้เลยว่านี่แหละคือถนนที่สะดวกสบายการเดินทางนะฮะเป็นถนนที่เชื่อมต่อนะฮะระหว่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะระหว่างจังหวัดหาจังหวัด อ่า เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได ถนนของเมืองไทยอ่อนซ่อนบออ่อนซ่อนบอ อ่อนซ่อนน้ำบาวบัวบอพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฮะ โอ้ยถนนดีเดี๋ยวหลายพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศย่ามเศร้าๆเข่ากันอีหลีเข่ากันอ้อหรอเข่ากันกระเดียเข่ากันกระดอ นี่คือถนนหมายเลขสามสิบสองพี่น้องเอ๋ยเป็นถนนอีกหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่ออย่างกรุงเทพขึ้นสู่ภาคเหนือเนาะพี่น้องเนาะ โดยจะมาสิ้นสุดที่นี่แหละจังหวัดชัยนาท ตัดกับถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะที่จะเลี้ยวเข้าไปชัยนาท แล้วไปในเขตพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะโดยจะไม่ผ่านนะฮะจังหวัด พิษณุโลกนะฮะ อ่อนซ่อนบออ่อนซ่อนบอบาโบเองเห็นแล้วยังอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอ่อนซ่อนน้ำบาวโบบ่เด้อ่อนซ่อนน้ำบาวโบบ่เด้ ฝั่งนี้เป็นถนนฝั่งนี้ก็เป็นทงหน้า เป็นพื้นที่สีเขียว สีเขียวขจีงามอีหลีอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนกระดออ่อนซ่อนกระเดีย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย สำหรับท่านใดที่มักการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามักเนี่ยฮะเรื่องราวของเส้นทางนะฮะการผจญภัยแบบมินิมินิเนาะพี่น้องเนาะ บอกกันเลยว่านี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่บาโบเก็บมาฝากตอนทุกท่านทุกท่าน นี่คือถนนเมืองไทย โอ้ สะดวกสบายในการเดินทางนะฮะสะดวกสบายในการสัญจรนะฮะ นี่แหละถนนดีไผๆก็อยากมานะฮะถนนดีไผๆก็อยากผ่าน อีกหนึ่งเส้นทางที่บาโบเก็บมาฝากตอนทุกท่าน หวังว่าทุกท่านคงสิมักในคลิปวิดีโอของบาโบเนาะพี่น้องเนาะ เอาละท่านผู้ชมนะฮะบาโบจะเดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อเฮามีเป้าหมายและปลายทางอยู่ที่จังหวัดน่านพี่น้องนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศจุดเริ่มต้นของการเดินทางของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่มักคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณานะฮะมีสองช่องทาง YouTube นะฮะโบโซล่าเสียงแคนลาวและก็อีกหนึ่งช่องทางเฟซนะฮะ โบโซล่าเสียงแคนลาวเช่นกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวโบสิล่าไปแล้วนะฮะสุขสบายดีนะฮะความสุขร่ำรวยจงเป็นของท่านสวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบา ย